จากนั้นตั้งขาขึ้น เก็บให้ส้นเท้าขวาอยู่ใกล้กับสะโพกซ้าย พาดขาซ้ายผ่านหน้าตักขวา โน้มตัวมาด้านหน้าแล้วกอดหน้าตักซ้ายเอาไว้นะคะ วางมือซ้ายไว้ด้านหลัง ยืดอกยืดหลัง ให้หน้าขาแนบชิดกับหน้าท้องเลย ช่วยบิดเอวหลังล่างได้ดีมากเลยค่ะ ระหว่างค้างท่าหายใจตลอดเวลา จากนั้นในจังหวะที่หายใจเข้าค่อยๆกลับมานะคะ เราจะทำอีกข้างหนึ่ง เก็บส้นเท้าซ้ายให้ใกล้กับสะโพกขวา พาดขาขวามาด้านหน้าอยู่ตรงหน้าตักซ้าย โน้มไปด้านหน้าเอามือกอดต้นขาขวาเอาไว้ ถ้าเกิดใครทำได้ลึกกว่านั้นนะคะ จะเอาต้นแขนขัดไว้ที่ต้นขาก็ได้ค่ะ มือขวาวาดไปด้านหลังวางเอาไว้ค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง พยายามให้หน้าท้องหรือหน้าอกนะคะ ติดกับต้นขา แล้วบิดไปให้เยอะๆเลยค่ะ หายใจเข้าคลาย ค่อยๆกลับมาตรง